อีกที่ช้าแล้วเราออกลูก พี่แทบจะไม่เสียหลัก ให้ยืน ดูพื้นที่กุ้งยืน มดยืนยังไง แล้วพี่ก็ตีลูกนี้ให้กุ้งเล่นเอาลูกนี้ให้
แล้วคือเรามองอะไรออกห้อง
ด้านหลัง แล้วก็ถ้าลูกนี้ก็ให้มดเล่นแล้วมันจะเป็นลูกที่เอื้อมเหมือนนึกภาพออกไหมมันจะเป็นลูกที่แบบแล้วไม่ได้ว่าอยู่ พี่ไม่ได้จะตีให้มดยืนปกติ ใช่ไหมมดก็ต้อง
เพียงจะไม่รอบคือตอนไหนถ้าจะเบรกที่รอบ
นะแล้วของกุ้งเนี่ยนะแล้วกุ้งต้องเผื่อแล้วว่าพี่จะไป ใช่ไหมว่าไอ้ช้างว่า
ก็พี่ก็หลอกแต่กุ้ง
ไม่มดด้วย
ซันสนามหนึ่งเลย
มดก็ต้องมดก็วิ่งเห็นไหม
แต่ฉันลองที่ไรฉันได้
เพราะเราไม่เคยแพ้
ไม่ใช่ลูกเสือชาติไทย
โทษ
ทุ่ม พี่ต้องไปรับ
ปกติเขา2 ทุ่ม
นอน ไม่นอนไปเอา นี่เขาลงมาเพื่องาน ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่
จริงอันนี้พูดชู่
มีชุดหรือยังอ่ะ นี่สั่งลาซาด้ายังไม่มาเลยนี่ สงสัยมาไม่ทันแน่เห็นยังอยู่ต่างประเทศอยู่อีก ของขวัญก็ยังไม่มา ติดน้ำท่วมติดลาซาด้าติดช้อปปี้อยู่
แก๊ปของพี่กุ้งเท่าไหร่ ของพี่กุ้ง
นมได้ฟิตเนสหรือเปล่าอยู่มหาลัย
เล่นครับ
ในมหาลัยมีเลยใช่ไหม
ในมหาลัยมีแต่ว่าหนุ่มเล่นข้างนอกครับเพราะว่า คนเยอะในมหาลัย
อ๋อ
ต้องมาแย่งเครื่องเล่นกับเขา
ข้างนอกดีกว่าใช่ไหมราคากับบ้านเราเป็นยังไงบ้างพอๆกันไหม
ใช่ แพงกว่า
แพงกว่า บ้านเราเท่าไหร่
บ้านเราเรทอยู่ประมาณ700ครับ
ต่อเดือนใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วที่นู่นอ่ะ
1,300
อุ้ยเกือบสองเท่าอ่ะแล้วดีกว่าไหม
แต่มันมีคลาสมีอะไรด้วยอย่างเงี้ยพี่ มันมีคลาสเต้นซุมบ้าโยคะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมันมีประกอบอย่างอื่นเข้ามาและเครื่องเล่นก็ดีกว่าไหม
ใช่ใช่ เครื่องเล่นดีกว่า
อ๋อก็ได้เออเอา
แต่ว่าไม่มีแอร์ติด
เอาแต่ที่นี่มีแอร์700
ติดใจตรงนี้ ไม่มี
เออก็
ไม่มีเหมือนกัน
อ๋อจริงๆถ้า700ต้องมีแอร์หน่อยนะก็ เฮ้ยแต่ว่าต้องมีแอร์พี่ว่าดีนะมันได้ burn เยอะ
แต่ว่ามันแน่นไปนิดนึงหรือเปล่า
ใช่ไหม คือมีแอร์มันซับเหงื่อเยอะนะ
ไม่แน่ใจว่าตอนที่พี่ดูจากข้างนอก
ใช่ไหม ก็ไม่เราต้องการ burn อยู่
เย็นแต่ว่าผมว่า
ไม่ต้องมี
แต่ว่ามีแอร์เฉพาะโซน cardio อะ
cardio อะไรพวกวิ่งสายพานอะไรเนี่ยอ๋อ
ใช่ใช่ใช่ แบบฟิตเนสอะ
ฟิตเนส
ว่าที่
ได้ว่า
ว่าจะไม่ได้
แต่ว่าถ้ามีแอร์เวลาวิ่งอะไรเนี่ยมันก็วิ่งได้นานกว่านะกล้ามเนื้อมันจะล้าช้ามาก
อยากแก้แค้นกันหรือเปล่าก็อยากรู้นะมีบ้าง นี่ไงบอก
เก็บ อะไรนะเลือด อ๋อโอ้ยโกปุ้ย โอ้โหพี่เทพโหดมากเลยอ่ะ โอ้ปุ้ยชนดีมากเลยไปดูวิดีโอได้เลยนะ ไปดูวิดีโอได้เลยนะแต่เล่นดีมาก เล่นแบบสุดยอดอ่ะ
ไม่รู้บอกไม่ถูกแต่ว่าดีมันก็ยังดีแต่ว่าไม่ดี
เช็คบิลหน่อยครับ
160ครับ ครับค่าคน100ค่าลูก
อาจจะเป็นของตัวเอง พอ ผ่านไปก็ดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
การวิ่งได้ดีขึ้นเนี่ยวิ่งไปเลย
ที่เหรียญครับ
แล้วก็ มันคล่องตัว แต่ว่าไม่ลากขา ไม่เจ็บไม่เจ็บ ไม่ได้เจ็บ แต่ว่าสมมติพรุ่งนี้เป็นไงบ้าง เจ็บ
โดนแดง
เล่นได้ก็โอ้ สุด ราว
อ๋อเอ็นนี่คืออะไรอ่ะตรงนี้
มีกระทู้ ถึงเวลาที่จะ ให้มันเหมือนกันแต่ละที่อะ เพราะบาง
เออเขาจะอยากจะทำเลยนะตีตัว
คนนะ กรุงเทพอย่างนี้ใช่ไหมพอไปเล่น พอคนก็กรุงเอ็นแต่พอไปเล่นที่
เออสนามไอ้สนามทีมชาติตีอย่างเงี้ยตาย มือห่างๆของทีมชาติเรา
กีฬาแห่งชาติ โอ้ยเหมือนทีม SBU
SBU คืออะไรอ่ะ อ๋อเออทีมเด็กกรุงเทพทั้งนั้นน่ะมึง
มีเมฆ
เออทีมได้
มีสาว
โค้ชตกแรกโค้ชตกเหนื่อยโค้ชตกเหนื่อยเลย แต่พวกกันจริงจังนะ โอ้โหโค้ชไกลนะ อ๋อพี่ลุงเล่นด้วยเหรอ
คือฝั่งนั้นยก ยกตกหมดอ่ะ
อ๋อ โคตรที่ พวกนี้มันทำกำลังดีนะ